นี่ทำไมชีวิตฉันช่วงนี้มันสวยๆจังวะแก
ก็หมอดูเขาบอกไง ว่าให้แกคิดดีทำดีพูดดีคุณแคนเขาไว้
หมอดูไม่ได้บอกมีแต่หมอเปรี้ยวมั้งที่บอกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมอะไรกันเนี่ย แล้วยังไงฉันโดนบีบคอจะฉันพูดดีได้ยังไงเกือบตายนะเว้ย
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณแคนเขาซะหน่อยปะวะแกคิดไปเองว่าเขาแกล้งแกแถมแกทำเขากับพ่อเนี่ยทะเลาะกันอีก
ทำไงดีวะงานเนี้ย ฉันงานหดงานหายจริงๆแน่เลยว่ะเปรี้ยว
โอ้ย หยุด อีนี่ แกกินไป2 ลูกนะลูกนี้แกต้องให้ฉันกินได้แล้ว
เฮ้ยขอเหอะเพื่อนเครียด
เฮ้ยนี่ฉันอุตส่าห์กระเสือกกระสนไปหางานให้แกนะฉันอุตส่าห์เจียดเงินอันน้อยนิดของฉันเนี่ยนะไปซื้อกระเช้าให้คุณแบงค์เขาที่บริษัท
คุณแบงค์ แบงค์ไหน
โอ้โห สมองแกนี่จำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยฮะ
นี่ไง ฉันถึงต้องกินลูกชิ้นปลาเยอะๆเพราะว่ามันมีโอเมก้า3ฉันจะได้ความจำดีๆ แล้วแกได้งานไหม
ไม่ได้อะ
เอ้า
แต่ได้อย่างอื่นมาแทน เขาอะกำลังหาผู้กำกับมากำกับโฆษณาตัวใหม่เขาอยู่อะฉันก็เลยนึกถึงคุณแคน ฉันคิดว่าฉันจะให้เขาเอาเราเล่นเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ถ้าข้อแรกเป็นแบบนี้อีเขากำกับฉันไม่เล่นแน่ เจ๊หอย เฮ้ย ร้อยวันพันปีไม่เห็นเคยโทรหาเลย ว่าไงคะพี่ไข่
หวานค่ะ <laughs> คืออย่างนี้นะคะน้องนีนะค่ะพี่กับน้องพาฝันเนี่ยค่ะมีเรื่องอยากจะเคลียร์กับหนูนิดหน่อยนะคะ
งั้นมีอะไรก็รีบพูดมาเลยค่ะ
เรื่องเนี้ยมันคุยกันทางโทรศัพท์ไม่ได้หรอกค่ะพี่อยากจะเจอกันแบบตัวตัวมากกว่า
ตัวต่อตัวนี่เหมือนนัดตบกันเลยนะคะเนี่ยพี่ไข่
อุ๊ยน้องนีนะค่ะอย่าคิดอย่างนั้นสิคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ออฟฟิศก็แล้วกันนะคะแค่นี้นะคะบาย
เดี๋ยวฉันมา บอกว่ามีเรื่องจะเคลียร์ให้ไปหาที่บริษัท
แก เคลียร์อะไรวะจะหาเรื่องแกกันปะเนี่ย
ไม่รู้แต่ไม่ต้องห่วงถ้าไม่ไปเดี๋ยวหาว่ากลัวและถ้าต้องบูฉันเอาอยู่แน่แกอยู่ตรงนี้ อยู่นี่
เห็นเป็นไฟแวบ